สวัสดีในวันส่งท้ายเสาร์อาทิตย์นะครับผมสุดสัปดาห์กันแล้ว วันนี้พาทุกท่านมาทิ้งท้ายสัปดาห์นี้ที่งาน Festival ออนซอนชัยภูมิครั้งที่ 8 เขตเทศบาลเมืองชัยภูมิครับ บรรยากาศจะเป็นอย่างไรพาทุกท่านเดินชมไปพร้อมๆกันครับ
จังหวัดนะครับ เมืองไทยของเรามีดีทุกจังหวัด
ดูอะไร
และมีความมีดีที่แตกต่างกันออกไป
พาไปดูอะไร ดูของกินปะ
นะครับ ไปเที่ยวกันนะครับ ช่วงหน้าฝนนี้ อุทยานแห่งชาติฝายงามอุทยานแห่งชาติไทรทอง
ไปตามหากลิ่นนี้ดีกว่า เนี่ยกลิ่นนี้หอมๆเนี่ย
รอท่าน
เนื้ออันนี้เนื้อแน่นอน
นะครับ หรือจะไปดื่มด่ำ
ย่าง
นู่นนี่ไงนี่ไง
กับบรรยากาศ ที่อุทยานชาติ
นี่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 
นี่เห็นไหม
ตาตนก็ได้นะแนท
ไปเดินตามกลิ่นไปเลย
หรือบูรคาเนี่ยเขากำลังดังเลยเงาะกับทุเรียน โอ้โหโปรโมทกันเหลือเกินเงาะกับทุเรียนเนี่ยโอ้ยหลายสวนนั้นสุกกันหมดหรือยังสวนนี้หมดหรือยัง
เจอแล้วเจอกลิ่นแล้ว กลิ่นนี้ต้องมา กลิ่นนี้สุดยอด กลิ่นนี้หอมไปถึงหน้าเวที
เงาะสวน เอาไปก่อนเก่าแค่นี้หมดหรือยังนะ
เอา
เอา
มีการบอกข่าวกระจายข่าวกันไปว่า
สามไม้ ป้ากินกี่ไม้
ชัยภูมิของเรามีความโดด
เอาพี่เอาสาม
ค่ะเอาเป็นห้าไม้ค่ะ
เด่นนะครับนอกจากภูมิ เราต้องส่งเสริมนะครับ
ไม่ไกลนะคะ
อาจจะมีอุปสรรคเรื่องของการติดตามอย่างนั้นอย่างนี้ เราจะสนับสนุนกันนะครับ เมื่อลูกทุ่งภาคใต้ยังมาไม่ถึงการแสดงชุดนี้
แป๊บนึง ถ่ายให้หน่อยเขาจะไปเอากางเกงใน
โอเค การแสดงชุด
ถ่าย
โอ้
อีสานลำเพลินกับสาวกันตึมนะคะ
ยยังห่วงเช็คอินอีก
จากชุมชนคอเรืองสามารถขึ้นไป
นะ
พร้อมแล้วนะพร้อม
ได้เลยนะคะ
เขาเช็คชุดแต่เราเช็คของ
แล้ว นะครับ เพื่อไม่การสาเวเลีย
เสียเวลา
โอเค
โอเค
โอ้ยน้องแน่น่ะอาจารย์น็อกนิตยา เราได้พิธีกรมาลาใหม่แล้วนะ
เช็คอินเหรอ
เอามาแล้วมาแล้ว
อันนี้ขั้นตอนไหนเนี่ย
หมายความว่าแต่งหน้ามาดีแล้ว หน้ามันจะลบ
กำลังจะโพส
ถูกไหมเนี่ย
ถูกแล้ว
แล้ว
กำลังจะ
ค่ะ
โอเค
โพสละ
เช็คอินกำลังจะเช็คอิน
อ้าวเดี๋ยว อย่างไรก็ตามเชิญชวน
ตอนนี้ก็ตามเป้าแล้วตามเป้าหมายแล้ว
ได้อะไรมา
ได้เนื้อ
ได้เนื้อ
ได้กางเกงใน
ได้กางเกงใน
<laughs>
ครับ step แรกผ่านไปแล้วนะครับผมใครที่มางานนี้ อย่าพลาดที่จะเช็คอิน และรับของที่ระลึกของชำร่วยในงานนะครับ จัดโดยเทศบาลเมืองชัยภูมิ เดี๋ยวเราไปเดินดูสินค้าภายในงานกันต่อเลยครับ อันก่อน โอเค ครับงานนี้ต้องบอกว่าของกินนี่ต้องมากกว่า 80% เลยนะครับในงานนี้ เรียกว่าใครหิวมาต้องการเมนูอะไรนี่เดินรอบตลาดนี่รับรองว่าได้ริบลองรสเด็ดๆของอาหารที่นี่แน่นอนครับ จะซื้ออะไรเนี่ย
บาร์บีคิว
ได้กลิ่นเหรอ
อาหารเพื่อสุขภาพได้กินมาได้ไกล
อ่า กลิ่นรอย เดินตามกลิ่นมาเลยครับ
บริการนี้เพื่อเป็นกำลังใจบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ
ไม่ไหวนะ จะต้องชิมทุกอันไม่ไหวนะ
ไม่ได้นะ
คนเยอะเดี๋ยวเพิ่งรีบกินเดี๋ยวสะดุดเสียบหลังเขา นี่ ป้ายในบาซ่าอยู่นี่ อ๋อถนนคนเดินพอเป็นงานออนซอนเสาร์อาทิตย์ตอนนี้เป็นไง เล่าให้ฟังหน่อย หันมาดิ
มุกไปอยู่ด้วยกันหมดเลยหันไม่ได้เคี้ยวอยู่
เฮ้ยช่างมันเคี้ยวไม่เป็นไร
มุกไปอยู่ด้วยกันหมดเลย ตรงเนี้ยที่เคยขายของเก่าเป็นกลายเป็นที่จอดรถแล้ว
ที่เคยขายของเป็น วันธรรมดา
วันธรรมดากลายเป็นที่จอดรถ
จักรยานยนต์เนาะ รถจักรยานยนต์อะไรก็คือมาจอดตรงนี้ได้ แล้วของก็เพิ่มเข้ามาในโซนร้านค้า เสาร์อาทิตย์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เฮ้ยแจ๋วแจ๋วแจ๋วตลาดคึกคัก ไปเดี๋ยวพาไปดูไปเดินสวยๆ แต่งเป็นสไตล์แคมป์เลยร้านน้ำ
งานออนซอน
ออนซอน
8
8แล้วใช่ไหมของปีนี้เขาจัดอยู่ที่ไหน
จัดอยู่ที่ถนนคนเดินในเมืองนะคะ
ข้างในมีอะไรเยอะ
ของกิน
ของกิน ของกินเยอะเหรอ
เสื้อผ้าของกินเยอะ
เช็คอินได้อะไร
อร่อย ใช้ได้กางเกงไหน
นี่
เช็คมาแล้วด้วย
เช็คอินมาแล้วใครมาต้องเช็คอินใช่ไหม
ใช่
โอเคไปดูบรรยากาศด้านในกัน อือฮึ เราจะได้กับข้าวไหมนะ
ได้หาร้านเก่าไม่เจอ กินไหมอ่ะ
เออ มา อือหือ อือหือ มีคนเช็คอินอ่ะ
ไข่ติ๊บสินะ
นี่
เออนี่อะไรเนี่ยอยากรู้จังเลยนี่มันคืออะไร
ออกมาลุยวันนี้ออกมาลุย
กางเกงใน ไปเช็คอิน
ให้สนุก
ไปเช็คอินได้เยอะ
ให้สนุกวัน
เพื่อที่จะเผื่อ
ใส่เกงในผู้ชาย
ซีซั่น8เขา
โอ้
ใส่ไม่ได้หรอก
โอเค
<laughs> เสียงหายไปไหนวะ
เสียงไปหายไม่รู้จากไปไหนเลย
L เราจะใส่ปะ
อืม
ครับ
ไม่ได้หรอก
เป็นไงบรรยากาศ
บรรยากาศเพิ่งเข้ามา แต่ดูๆก็คงจะสนุกสนานดีเหมือนกันนะ
ใส่รู้สึกแล้วทำอะไรได้จะเสียตังค์เท่าไหร่ก็ได้เสียตังค่ะแค่ถ่ายรูปเช็คอิน
เพราะว่า อาหารการกินเขาเยอะ
อืมเยอะจริง
แล้วก็มีอะไรที่ชอบหลายอย่าง
แล้วก็ไป ได้ สามตัวได้นี่
ครับ
หมังไว้อยู่
หมังไว้อยู่
ครับ โอเค
พอได้ผ่อนคลายพอได้ผ่อนคลายโอเคครับ
ก็ได้ผ่อนคลาย
เจออะไรอีกเจออะไรอีก อ๋อต้องสีนี้ฮะ
เบิ่งกางเกงที่ไม่ได้เอาน้อยๆค่ะ
ต้น20
เริ่มต้น20 บาท
จัดไป
อันนี้เอวเท่าไหร่คะ เศร้าโหดค่ะสามตัวไฟก็ใส่บ่ได้สามตัวล้มกันเด้
ซื้อ ไม่ซื้อไปก่อนก็ได้แล้วค่อยไปลดเอา
โอ้ ตัว
เฮ้ยยืดอยู่ใส่ได้อยู่
ได้ครึ่งตัวปกติเขาจะครึ่งตัวแบบลายนี้แต่เราครึ่งตัวลายนี้
เป็นเสื้อใหญ่ๆ เดินมาจนสุดซอยแล้วครับตอนนี้ ตรงสนามโรงยิมนะด้านหลังสนามฟุตบอลญาติเทียม โอเค นี่สวนสาธารณะวิ่งเสร็จกันมาตรงนี้เลย ไปวนไปดูกับข้าว
32 30 32
นี่
32น่าจะได้ 30น่าจะแน่ นี่เท่าไหร่
อ๋อ
ซื้อร้านนู้นมาแล้วเจอ3 ตัว 100
อืม
เสียงเพียวหิว
3 ตัวร้อยก็มี
กางเกงขายาวตัวเท่าไหร่จ๊ะ กางเกงขายาว2 ตัว ขายใหญ่ไหม
กีฬาโหชุนโหชุนร้อนแข่งขันกีฬามหกรรมกีฬามหาวิทยาลัยกีฬาชาติ เกมครั้งที่
ต้มเนื้อเหลือไหมคะ
โคคากิ
ปิดไฟก็ได้ค่ะ
เสาร์อาทิตย์นะคะ
เพราะว่าเดินไปตรงนู้นเสร็จไม่เจอก็เลยไปถามนะที่แกทำโทรศัพท์แกบอกคนที่ใส่แว่นใช่ไหม แกเลยบอกว่าอยู่ตรงนี้
ปกติมาก็ซื้อเลย ไม่ยอมอ่านป้ายร้านนะ
ไม่อ่านไปละ
ทำได้นะคะ
วิธีการบริการทุกระดับประทับใจครับเข้าสู่สถานแต่ตอนนี้เดี๋ยวการศึกษาก็คือดูแลโรงเรียนทั้ง4โรงเรียนของกลุ่มพัฒนาเล็กและพื้นที่ 42 ไร่
ตั้งได้อะไรมั่ง
หน้าศาลากลางจังหวัด
เพียบเลย
ท่านก็บอกว่า
ของกิน
ย้ายไปที่
ของกินของใช้เสื้อผ้าครบ
ศาลากลางหลังเก่าแล้วก็
โอเคออนซอน8
ด้วยได้ของกินกลับไปกินที่บ้าน
นะครับ
โอเคค่ะ
ทีนี้
บ๊ายบาย
แล้วเจอกันใหม่นะคะ
ใน